กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน เขาหน้าแซงกะฮักกะออกสำนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเฮาสิย่างไปเบิ่งใกล้ๆก่อน ว่ามันถี่หรือมันห่างสำใดเนาะ ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเลย เมื่อในบรรยากาศก็ลมลมพี่น้องเอ้ยลมแห้ง ลมแท้ลมว่าเนาะ งวนอยากคืองวนพ้นมันบ่แม่นงวนพ้นเด้อพี่น้องเด้องวนลมเด้อ มาเฮาก็จ้อยจ้อย เอามาปลาอยู่หน้าธรรมศาสตร์โอ้ยมาบ่ได้กินข้าว แม่น้องแก้มบุ๋มหากับข้างหมอข้าว ข้างหมอข้าวอยู่ในเทียงนี่แหละพี่น้อง ในกกม่วงนี่แหละเนาะ เฮาสิย่างมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก่อน นี่จ้าพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ที่บ่ห่างพี่น้องเอ้ยพอดีงาม พอแก้มบุ๋มเป็นคนหวานเองนะปีนี้ แต่ละปีนะเฮาสิดำเอาปีนี้เฮาหวาน นี่จ้าเฮากะซ้ำนี่แหละ ลมแห้งโทรศัพท์จนสิปลิวพี่น้อง ว้าย จนสิปลิวออกแต่มือ อ้าลมบ่ลีหรอ นี่คือไห่ที่สองพี่น้อง ไห่ที่ ที่หนึ่งคือไห่เทิงไห่เทิงปรากฏว่า สีเขียวสีงามกว่าหมู่เนาะ หลังจากหว่านแล้วก็เห็น ประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละพี่น้องมาเบิ่งกันนี่ หากับเป็นสำนี่เนาะ ป้าฮูแมงซอน เวลามาอันมาต่อนะบ่ได้มีเด้อพี่น้องเอ้ย เออ แต่ว่าพอแก้มบุ้มอยากหวานห่างไปให้นี่บ่อยากมีเขา ยังสิได้สามได้แซมนี่บ่ให้เว้าเลยพี่น้องไอ้แถวกลางมันเนาะ โอ้ อืม น้องเอ้ย ไก่กับพ่อไก่ พี่น้องจ๋า หาก็ได้ประมาณสองขอมือพี่น้องเอ้ย เขากันเนาะ ผลหวานละปีนี้ สองข้อมือนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ยังแนมบ่เห็นเขาหรอกเนาะ วันสองสามวันก็ใส่ปุ๋ยได้พี่น้อง เอาน้ำลงมาก็ เอาปุ๋ยอ่อยเนาะ ยามนี่มันอยากหนาวแหละมันก็เขามันก็สินานขึ้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย คือการกับเครื่องปลูกคันนี่แหละคันลมคันหนาวกับกูดจ้องเขาเนาะ เขาก็สินานสัตว์เนี่ยแต่ละปีนะเฮาดำเอานะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีนี้เฮาบ่ได้ดำเฮา หว่านเลย บัดนี้แม่น้องแก้มบุ๋มสิเก็บถ่านต่อพี่น้อง ถ่านเพิ่นจกออกมาสองรอบเลย รอบที่สามยังอยู่ในเตายังบ่ได้จก เพราะว่า เก็บจกออกมาก็ยังบ่ได้เก็บพี่น้องจ๋า มีแต่ถ่านพี่น้อง ใครอยากได้สั่งได้เด้อ ถ่านก็เฮ็ดขายได้พี่น้องเอ้ย สอบปูนเอามาแต่บ้านแม่ใหญ่จื้นได้นี่ นี่ เอามาประมาณสาวสอบ หมดแดงไพ ตอนนี้กำลังสิเก็บถ่านพี่น้อง มีไห่นี่ไห่เดียวเลยกำลังเขียวงามเนาะเพราะว่าเพิ่นว่านที่บ่หรือเนี่ยใด กำลังเขียวกำลังขึ้นพี่น้องเลย แต่ละไห่ก็แนมบ่อยากเห็นเนาะยังขนัวอยู่ บรรยากาศครึมๆเด้อจ้า ท้องผ้าครึมแห้งมื้อนี้ สำบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคนสุบองสุบอนเก็บถ่านน้ำกันกับแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิมาเก็บถ่าน อืม หลังจากพอแก้มบุ๋มขวดขึ้นสองรอบเลยพี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่ปิดปิดดังปิดหนากะแบบว่าขี้พุ่นขี้พุ่นควนมันเนาะพี่น้องมันง่ายกุ้มกุ้ม ต้องปิดพี่น้องเอ้ย ก้อนบักใหญ่บักใหญ่เนาะจักไม้ยังไม่หย่า <laughs> ปนกัน แต่ว่าบ่แพงดอกพี่น้องเอ้ย คือสอบปูนนี่ก็ประมาณสอบสอบหนึ่งสี่สิบบาทพี่น้อง สอบปูนนี่เนาะ สี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทนี่เลย แต่ว่าเพิ่นพอแก้มบุ้มขายนะเพิ่นขายเป็นสอบน้อย เพิ่นขายสอบอันสอบน้อยๆที่ว่าแม่น้องแก้มบุ้มรีวิวให้เบิ่งอะแหละ แต่ว่ามื้อนี้นั่นเอาสอบปูนนั่นแม่ใหญ่จืดมาเศร้าสอบ เก็บใส่สอบปูนเบิ่งว่ามันสิได้จักสอบเนาะ ได้บ่จักสี่ห้าสิบสอบพี่น้องเอ้ย ประมาณห้าสิบบ่จัก ต้องใส่มันเต็มเต็มเนี่ยพี่น้องจ๋า อืมกี่พุ่นควนคุ้มๆจ้าพี่น้อง อืม ถ้าเบิ่งต้นแม่น้องเก็บบุ้มเก็บแล้วเด้อพี่น้องเด้อมุมคือถ่านนี่ตอนนี้เนาะตอนนี้มาเก็บถ่านนำกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าเด้อ อยู่ไห่อยู่หนาคือเก่า อยู่ทงไห่ทงหน้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกะลมลมพี่น้องมื้อนี้ลมครึ้มครึ้ม แบบลมแห้งเนาะ พายุลม ไก่ก็เลาะอยู่แถวทุ่งนา <laughs> สภาพแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง เก็บถ่านแล้วหัวยังสลึงตึง หลายๆสอบอยู่พี่น้องเอ้ยประมาณเศร้าสอบ แต่ว่าเก็บยังบ่เบิดกระสอบเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาเอามานั่นแม่ใหญ่จื้นกระสอบประมาณเศร้าหน่วย นี่จ้า นี่สภาพ เกิบกระขาดเพราะเกิบพี่น้อง โคตร ลมวอยๆ เกิบกระขาด <laughs> เออเกิบกับตีนคน กระโพดกระโพ เก็บยังบ่เต็มค่ะพี่น้องเอ้ยเวลาเฮาสิหยิบปากเฮาจังเอาใส่ให้มันเต็ม เฮาจังห้อยปากมันเนาะ คันเก็บเบิดกับประมาณห้าสิบสอบ ห้าสิบหรือว่าหกสิบสอบพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังสิขวดออกมาอยู่เนาะ ยังสิได้เมื่อกระสอบนะแม่เนยใหม่ สิโทรถามเพิ่นว่ากระสอบยังหลายอยู่บ่ สิเก็บใส่สอบปูนเอาพี่น้อง เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สิได้ย่างเมื่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลมวอยๆพี่น้องย่างกับเผื่อสิเมื่อฮอด ก็ตื่นตื่นแบบว่าลมแห้ง ทั้งเถื่องาไม้งายังฮักเฮาก็ตื่นเนาะเฮาก็เสียวเมื่อนำเมื่อนำทางนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะมันไกลกับบ้าน